น้องๆครับเชื่อไหมว่าอดีตอะพี่เคยเป็นเด็กช่างมาก่อนนะครับ คือแบบพี่แบบใส่ได้ทุกตัวเลยอะทุกคนคือแบบใส่อะไรออกหมายถึงใส่เสื้อครับทุกคนหมายถึงใส่เสื้อนะได้ทุกตัว ก็อีกอย่างทุกคนไอ้ map นี้มันก็แบบ โคตรแบบแนว roleplay เลยนะทุกคน map RoStreets นะทุกคนคือแบบ roleplay จัดๆนะครับไม่เหมือนไอ้บาง map นะอย่างเช่นอาดาฮูดโอ้ยไม่ได้พูดนะคือพี่ไม่ได้พูดนะครับท่านผู้ชมคือพี่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะว่ามันแบบเป็นยังไงนะสังคมก็ดีเกินปุยมุ้ยนะครับไอ้ map ดาฮูดนะครับท่านผู้ชมมาครับท่านผู้ชม map นี้ก็จะเป็นแบบประมาณแบบแนวแบบ roleplay นะครับแล้วก็ พวกอันนี้เป็นพวกโค้ดอะไรใหม่ๆต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกอ๋อใช่ใช่ไอพวกซ้ำศพอุ้มอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พวก game pass ต่างๆนะพี่ขอไม่ซื้อละกันนะครับทุกคนไอพวก game pass อะไรต่างๆนะพี่ขอไม่ซื้อละกันนะไอ map เนี่ยมาครับทุกคนเดี๋ยวจะไปลองไปดูเล่นกันดูเลยนะครับว่า map นี้มันจะสวยและมันจะแบบ roleplay ขนาดไหนนะครับเป็นแบบแนว GTA ต่างๆนะพวกแบบใครเคยเล่น GTA น่าจะรู้นะว่า map นี้มันจะไอพวกเกม GTA มันจะเป็นแนวไหนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทุกคนตอนพี่เข้าเกมมันก็จะเป็นแบบหน้าแบบนี้นะทุกคนดูดิ โอ้โคตรสุดอะไอ map เนี่ยดูดิ โอ้โหเกินดูดิแล้วก็พี่มาแต่งตัวในแนวแบบเด็กช่างนะครับช่างพ่อช่างแม่โอ้ไม่ใช่
A few moments later.
ครับไม่ใช่นะครับคือพี่พูดผิดนะทุกคนโอ้โหแล้วใครมันยิงปืนกันตรงนู้นน่ะเฮ้ยโป what the fuck โป โปทุกคนโป what the fuck โปเฮ้ยเฮ้ยเราเจอลิงว่ะทุกคน เฮ้ยลิงมันมาทำอะไรแถวเนี้ยเฮ้ยแล้วก็ใครเนี่ยเฮ้ยเหมือนเจอโปอ่ะทุกคนแฮกเกอร์เฮ้ยไอ้นี่มันจะเอาลืมพี่ลืมบอกพี่เกิดมาพี่ก็มีมีดแล้วนะครับพี่ไม่ได้ซื้อนะครับ คือพี่น่าจะตึงเกินไปมุ้ยอ่ะเอ้ยแตกหนึ่งสวยพี่สวย คือแบบพี่น่าจะโหดนะครับทุกคนดูดิพี่มาในแบบเด็กช่างเอาตาย ตาย โดนตำรวจเก็บ ตายโอ้โหเกินดูดิพี่โดนจับอ่ะทุกคนคุณโดนจับแล้วคุณจะ ถูกปล่อยตัวในโอ้น่าจะ1 นาทีกว่าๆแล้วมันก็มีแนวแหกคุกด้วยนะครับไอ้แบบเนี่ยมันก็จะมีแบบแนวแหกคุกอะไรต่างๆนะสมมุตินะเราติดคุกนะทุกคนทุกคนก็เห็นตรงนี้ไหมข้างๆส้วมเนี่ยเราก็ลงไปเลยนะครับ นี่ครับมันจะเป็นเกมให้เราเล่นนะเป็นเกมกระโดด ใครที่กระโดดไม่ผ่านก็จะติดแงกอยู่ตรงนี้ครับคือแบบอันนี้คือพี่สิ มันไม่ได้ทุกคนดูดิเดี๋ยวจะลองน่าจะให้วิ่งแล้วกระโดดอ๋อแบบเนี้ย โอ้เหลือ44 40 กว่าวิแล้วทุกคนพี่ต้องผ่านให้ได้ ปึ๊บนี่นะครับพอเราแบบวิ่งเสร็จนะทุกคนพอเราแบบเอาแหกคุกเสร็จเราก็กลับมาเป็นชุดปกตินะครับจากที่เราใส่ชุดไอเด็กช่างนะครับทุกคนไม่ใช่เด็กช่างไอ ชุดไอ <laughs> ชุดอันนั้นน่ะชุดไอนักโทษอ่ะทุกคนมาทุกคนเอาใหม่นะครับทุกคน <laughs> เอาใหม่นะเมื่อกี้คือติดคุกแบบเกินไปอ่ะดูนะ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย มีโทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบพวกอะไรต่างๆเฮ้ยแบบนี้ดีว่ะทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออะไรด้วยอ่ะเฮ้ยถือว่าดีจัดนะ <laughs> แล้วก็กระเป๋าตังค์อุ้ยกระเป๋าตังค์พี่มีเงินเยอะจังเลยอ่ะทุกคนพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่มาพี่ก็ตังค์เยอะแล้วนะดูดิโคตรตึงอ่ะพี่มาพี่ก็แบบตังค์เยอะแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมัดอ๋อหลอด stamina ไม่ใช่หลอดพลังงานแล้วก็ เลือดแล้วก็ชุดเกราะนะ เฮ้ยชิบหายละโป ไอเนี่ยโปทุกคนไอตำรวจนี่มันเป็นโป เนี่ยโอ้โหพี่จะเอามันไม่ได้อ่ะทุกคนมันเป็นโปอ่ะดูดิ แตกไม่รู้นะว่าใครได้เฮ้ยมันพิมพ์อะไรอ่ะพี่เป็นเด็กช่างอ่ะเด็กช่างจะโดนเปิดทุกคนเกินไปเปล่าแล้วก็แบบนี้จะมีไอ้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆด้วยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงแผนที่ข้างบนเนี่ยมันก็จะมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตร้านปืนร้านจักรยานเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะเฮ้ยพี่ขอซื้อขนมเลนก่อนนะ ขนมเลกี่บาทวะ มันไม่บอกไม่ลืมดูแล้วก็ช็อกโกแลต กินเฮ้ยน่าจะกินแล้วก็เพิ่มพลังงานหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนและแล้วทุกคนเราก็เจอเด็กช่างเหมือนกันนะครับทุกคนและแล้วเราก็เจอแก๊งเราเหมือนกันนะทุกคนเป็นแนวฟอร์มเด็กช่างนะทุกคนนี่ไงทุกคนฟอร์มเด็กช่างอ่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยใครมันแต่งตัวเหมือนเราเนี่ยดูดิทุกคนเฮ้ย มาไปเลื้อนเดี๋ยวพาไปเลื้อนเด็กช่างเดี๋ยวพาไป <laughs> ดูดิทุกคนเด็กช่างอ่ะเราจะมาแบบนี้มันมีปล้นธนาคารอะไรต่างๆด้วยนะคนไอ้ตรงนี้นะปล้นธนาคาร แบบนี้มันปิดประตูได้ไหม ปึ๊บอุ้ยได้มันล็อกกรได้ด้วย แล้วเราก็ใส่มันเลยครับอ๋อ เฮ้ยไอ้นี่มันปิดว่ะโอ้โหดูดิทุกคนมันปิดอ่ะมันปิดประตูแบบใส่หน้าเราอ่ะเกินไปเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แตกหนึ่งสวยพี่สวยดูดิท่านผู้ชมชิบหายแล้วมีคนเล่นปืนทุกคนคือมีคนเล่นปืนนะทุกคนในแมปเนี่ยมีปืนมีอะไรให้ต่างๆนะเราขอหนีกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมแล้วพี่ก็เห็นมีดนะทุกคนเฮ้ยเจอมีดมัน drop map นี้มันมีมีด drop อะไรต่างๆด้วยนะครับมันมีอุ้มมีอะไรด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยอะไรเอ้ยเราเจอคนไทยว่ะแล้วเราก็เจอคนไทยว่ะ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับนี่ใครนะครับ
ผมอยู่ในเซิร์ฟนี่แหละ
อ๋อ อ๋อแล้วเราอยู่แก๊งไหนเนี่ยรู้จักเปล่าเด็กช่างเนี่ย
ไม่มีพี่
ไม่มีหรอรู้จักเด็กช่างเปล่า
ไม่รู้จักอ่ะ
เอาอย่าเพิ่งวิ่งดิอย่าเพิ่งวิ่งดิอยากนอนเหรอ อยากหมอบไหมอยู่นิ่งอยู่นิ่งถ้าไม่อยากหมอบอ่ะ อยู่นิ่งบอกแล้วว่าอยู่นิ่ง บอกแล้วว่าอยู่นิ่งๆบอกไปแล้วว่าอยู่นิ่งๆ
พี่
เคยบอกแล้วว่าอยู่นิ่ง
ปล่อยผมไปเถอะพี่
ดูดิทุกคนมันโคตรเหลี่ยมเลยอ่ะมันบอกให้ปล่อยอ่ะ คือบอกแล้วว่าอยู่นิ่งๆ คือพี่บอกแล้วครับ ว่าอยู่นิ่งๆนะอย่าเนี่ยอย่าเหลี่ยมเดี๋ยวเหลี่ยมมันจะได้ตายอ่ะ
โอเคพี่โอเคพี่
จะเหลี่ยมอีกไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่แล้วอุ้ย
อย่าเหลี่ยมอีกนะอย่าเหลี่ยมอีกนะ
โอเคพี่โอเคพี่
อย่าเหลี่ยมอีกถ้าเหลี่ยมอีกมันจะจบไม่สวยแล้วใครมันอยู่ข้างในอ่ะมันอยากตายเปล่า คือ
โอเคพี่
พี่เด็กช่างนะคือพี่ชงทุยคือพี่แบบชงเอ้ยทุยทรงเด็กช่างนะเนี่ยรู้จักเปล่าอินทรา
เรารูแปงอินทระนะ มีอะไรให้ผมช่วยเปล่า
เรารูแปลงอินทรานะมีอะไรให้เราช่วยเปล่า โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวปล่อยครับ เฮ้ยน้องอยู่นิ่งก็ดีพี่มีธุระ ไปแล้วน้อง ดูดิทุกคนพี่โคตรเหลี่ยมอ่ะ พี่ทำได้ยังไงอ่ะดูดิพี่โคตรเหลี่ยมอ่ะมันคนไทย ฮัลโหลสวัสดีนายใช่คนไทยเปล่าแล้วเราก็เห็นตู้ ATM นะทุกคนไม่รู้นะว่าตู้นั้นมันจะเปิดได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไอ้ตู้ตรงนั้นอ่ะ ไม่รู้นะว่ามันจะปล้นได้หรือเปล่า แล้วก็พี่รู้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเห็นบอกว่าถ้าตู้ ATM แบบมีแบบไฟแบบนี้ขึ้นแสดงว่าปล้นได้นะทุกคนเนี่ยเวลาแบบเราตีเสร็จนะทุกคนโอ้โหเหมือนมาในแบบทรงโจรทรงอะไรต่างๆเลยครับท่านผู้ชม เหมือนมาในแบบทรงแนวโจรแนวอะไรต่างๆมาปล้นมาอะไรอ่ะทุกคน และไอ้นี่มันไข่วะเดี๋ยวจะเอาแม่งเดี๋ยวเล่นมันเลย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 เล่นเลย เล่นมันเลย โอ้พี่โคตรเหลี่ยมอ่ะทุกคนเราโดนยิงทุกคนหนี แบบนี้มันสนุกอยู่นะทุกคนมันแบบแนว roleplay แบบเลื่อนจัดอ่ะ แบบนี้พี่บอกไว้อย่างหนึ่งครับยิ่งเราแบบมีพวกเยอะนะทุกคนยิ่งเราแบบมีพวกเยอะเรายิ่งได้เปรียบนะทุกคน ไอ้นี่ปืนเอ้ยมันยิงมั่วว่ะไอ้คนนั้นอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อปืนนะทุกคนพวกอาวุธปืนนะนี่แล้วเราก็มาถึงจุดซื้อปืนแล้วนะครับทุกคน นี่ครับตรงซื้อปืนก็จะมีปืนแบบหลายแบบหลายขนาดเลยนะ แล้วก็ชุดเกราะใกล้จะอยู่นี้นะครับเป็น500 บาทนะทุกคนไอชุดเกราะตรงนี้เดี๋ยวขอปิดไมค์กันนี่ครับชุดเกราะก็จะเป็นตรงนี้นะ500 บาทเดี๋ยวขอใส่แบบ เต็มก่อนเอามันใส่ไม่ได้อะ มันน่าจะซื้อได้ครั้งเดียวนะ ไอ้นี่จะทำอะไรจะทำอะไรปืนเรามันแรงไอ้น้องชายจะทำอะไรอะครับจะทำอะไรให้ดูดีๆ <laughs> คือเราแบบเลื้อนจัดอะทุกคน <laughs> ปืนอะไรนกอินทรีอะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนเราเจอตู้ T D G G G ATM อยู่ตรงเนี้ยทุกคน นี่นะครับเฮ้ยขอปล้นก่อนแป๊บนึงเฮ้ย แมปนี้ก็สวยดี <laughs> แมปนี้สนุกนะทุกคนแมปนี้สนุกนะมาทุกคนเดี๋ยวพี่ว่างๆตอนนี้เดี๋ยวพี่จะปั่นจักรยานอ้อมเมืองนี้ก่อนนะทุกคนดูดิเฮ้ยใครแต่งตัวเป็น FF วะ แล้วก็จะปั่นอ้อมเมืองนะพี่แบบได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรศัพท์มันสามารถส่งข้อความอะไรต่างๆได้เลยนะทุกคนนี่นะถ้าใครโทรศัพท์ใครแล้วมันเป็นแบบชื่ออะไรชื่อแล้วก็จุดสีเขียวตรงเนี้ยแสดงว่าเขา ทักมาหาเรานะเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยเด็กใครทักมาหาพี่เนี่ยพี่อยู่ไหนผมอยู่ที่จกปูน <laughs> ซีฟูนูบอะไรเนี่ยดูดิ อะไรเนี่ย <laughs> อ๋ออะไรเนี่ยเฮ้ยอีกคนหายเพื่อนอีกคนหายทุกคนอ๋อ <laughs> จักรยานนี่มันโดดได้ด้วยนะเหมือนมันยกล้อได้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเหมือนมันจะยกล้อได้หรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ว่า ดูดิพี่แบบปั่นจักรยานแบบอ้อมเมืองถือว่า แบบนี้น่าเล่นนะทุกคนอย่าลืมมาเล่นครับแมป RoStreets นะทุกคนอย่าลืมมาหาเล่นนะทุกคนป้ายหน้าชนว่ะเอ้ยตอนกลางคืนแล้วว่ะเฮ้ยสวยนะตอนกลางคืนเนี่ย
เฮ้ย ป้ายหน้าชนเว้ย
ป้ายหน้าแม่งชนว่ะทุกคน พี่อาจจะชนมันแล้วเนี่ยโอ้โหมันมีแต่ตำรวจว่ะทำยังไงดีเนี่ยชิบหายแล้วตำรวจสอง ดูดิตำรวจมันแมปนี้ตำรวจไม่ปกป้องประชาชนครับมันไล่ยิงคน ทุกคนเลยไอ้ตำรวจเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแกคนอ่ะเด็กช่างยอมไม่ได้ครับ คือเด็กช่างยอมไม่ได้นะปุ๊บปุ๊บเนี่ยคือเด็กช่างมันยอมไม่ได้นะมันรังแกคนแบบไปทั่ว โอ้ย โอ้ย เนี่ยเด็กช่างคือยอมไม่ได้นะทุกคน เราต้องได้กินพิซซ่าก่อนเฮ้ยมีคนขโมยจักรยานของเราไอ้ดำไอ้ดำมาขโมยชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ชิบหายละชิบหายละโอ้โหเด็กช่างตาย ไอ้ดำเอาไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมันจะถือปืน เอาไอ้ดำเอาไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมันจะถือปืนนั่นน่ะ โอ้เอามันดีอันนี้เนี่ย โหมันไม่ได้ว่ะมันไม่ไหวว่ะ มันกระสุนมันน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหมมันกระสุนมันหมดแล้วกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วมันชักกระสุนอยู่นะ เฮ้ยมันไม่ได้เหรอเอ้ยจะตาย เฮ้ยทุกคนผู้สาวอ่ะเอาฆ่ามันเลยทุกคน เวลาแบบเราแบบเลือดน้อยๆเราจะเดินช้าหน่อยนะทุกคนเวลาแบบเราเลือดน้อยๆอะไรต่างๆนะ ชิบหายละ ชิบหายละต้องมาอยู่นี่เนี่ยอ๋อตายโอ้โห ทุกคนเอาเป็นว่าคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครอยากเล่นอย่าลืมมาเล่นครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ คลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ map ไว้นะทุกคนสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย